สวัสดีครับ ผมนายภูรินทร์รอบคอบ จ้างงานโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ วันนี้จะพาท่านมาพบกับเกษตรกรผู้หนึ่งที่ นำวัตถุที่เหลือใช้แล้วมาประดิษฐ์ทำช่วยในการลดต้นทุนนะครับ คือการทำ ตู้ฟักไข่นะครับ จากตู้เย็นเก่านะครับเชิญพบกับเกษตรกรของเราได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวีชัยอำนาจ วันนี้จะพามาดูวิธีทำ ตู้ฟักไข่แบบ ลดต้นทุนนะครับ แบบประหยัดแบบทำเองเลย เราใช้วัสดุเหลือใช้ แล้วก็ซื้อของนิดๆหน่อยๆอุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ หนึ่งก็จะมีพัดลม ระบายอากาศนะครับ แล้วก็สอง
ตัวอะไร
ของนี้เราต้องสั่งมาจาก เน็ตนะครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็มี หลอดไฟนะครับ หลอดไฟ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ครับ แล้วก็นี่นะครับ ตัววัดความชื้น อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ
อันนี้เอามาไว้ไหนครับ อันนี้เอามาไว้ทำอะไร
อันนี้มายึดตะกร้าใส่ไข่ครับ
อ๋อแล้วนี่ก็ พันสายไฟใช่ป่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหม
มีแค่นี้แหละครับ
แล้วไอ้นั่นลูกหมูมาทำอะไรครับ
เอามา
ไว้ตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องตัดตกแต่งอย่างนี้นะโอเค
เอามาเจาะ
เชิญชมวิธีทำกันได้เลยนะครับ โอเค ตู้ฟักไข่ต้นทุนต่ำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเชิญให้เกษตรกรท่านแนะนำนะครับว่าอะไรเป็นยังไงครับเชิญครับ
ส่วนอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเราจะตั้งไว้ที่ อุณหภูมิการฟักไข่นะครับ เราตั้งไว้ที่ 37.5 ถึง 38 นะครับ แล้วก็ความชื้นเราจะเซตไว้ที่สำหรับฟักไข่เป็ดนะครับ ฟักไข่เป็ดเราจะตั้งไว้ที่ 60 ถึง 75 นะครับ ความชื้น สำหรับความชื้นเราก็เอาน้ำใส่ในขันหรือว่าใส่ในถาดก็ได้นะครับ ไปวางไว้ตรงนี้ ให้น้ำมันระเหยจากความร้อนครับ แล้วก็ อากาศก็จะดูดลงมา ก็ขึ้นมานี่นะครับ สำหรับ ไอ ตัววัดอุณหภูมิข้างในตู้นะครับ เราก็ซื้อตัวนี้มา ประมาณ 39 บาท หรือ 29 บาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในตู้อย่างนี้ ส่วนถาดไข่แล้วก็เอาตะกร้าหรืออะไรมาก็ได้ครับ 20 บาทร้าน 20 บาท เราก็มาวางไว้นี่ แล้วก็เอาไข่ใส่ ถึงเวลาเราก็กลับไข่เช้าเย็นนะครับ พลิกไข่ธรรมดาเอามือลูบลูบลูบ ก็ประมาณนี้นะครับ
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ในการลดต้นทุนของเกษตรกรนะครับผม โอเค โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ